สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ต่อมาแอดนันค่ะสองตัวล่างเข้ามาสองงวดค่ะ งวดที่ผ่านมาหลุดงวดนี้มี55 65 75 56 66 76 57 67 77ค่ะ ต่อมาขุนแผนนครพนมค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า81บนค่ะงวดนี้วิ่งบนล่างให้เด่น6เด่น7 2ตัวบนล่าง60 61 63 68 69 70 71 73 78 79ค่ะ ต่อมาแอดเงินค่ะ2ตัวมี61 62 63 91 92 93ค่ะ ส่วนวันนี้แนวทาง2ตัวบนล่างค่ะเข้ามา7งวดแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า90ล่างค่ะงวดนี้มี13 14 16 10 34 36 30 46 40 60ค่ะ ต่อมา3อาจารย์จับคู่3ตัวบนค่ะมี790 791 792 798 796 697 097 197 297 897 794 497ค่ะ ต่อมาแอดระเด่นค่ะเลขวิ่งบนเข้ามา9งวดแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า1ค่ะงวดนี้ให้เด่น5เด่น6เด่น7ค่ะ ต่อมาแม่นมากขั้นเทพค่ะวิ่งให้เด่น3 2ตัว30 31 32 37 38ค่ะ ต่อมาแอดไผ่บรรเลงเลขค่ะ2ตัวล่างมี25 26 21 35 36 31 45 46 41 95 96 91ค่ะ ต่อมาแจ็คพอทค่ะเลขวิ่งบนล่างเข้ามา7งวดแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า1บนและ8บนเข้า0ล่างและ9ล่างค่ะงวดนี้เด่น7เด่น4เด่น2เด่น1ค่ะ ต่อมาเทพทันใจค่ะเข้ามา4งวดแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า90ล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น1เด่น9เด่น5 2ตัว10 16 17 50 56 57 90 96 97ค่ะ ต่อมาตำราท้าวเวสสุวรรณค่ะเข้ามา2งวดแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า81บนค่ะ วันนี้มี19 39 13 30 3ตัว138 190ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะเข้ามา3งวดแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า1และ8บนค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น0เด่น2เด่น7ค่ะ ต่อมาแอดการค่ะ2ตัวบนชุดเต็มมี28 83 84 37 72 17 15 16 05 06 95 96 75 76 85 86ค่ะ ต่อมาคนมหาเฮงค่ะ2ตัวบนล่างมี32 37 36 39 82 87 86 89 02 07 06 09ค่ะ ต่อมาแอดบนดินแผ่นฟ้าค่ะเลขวิ่งบน8ตัวให้เด่น8เด่น9เด่น0เด่น1เด่น2เด่น3เด่น4เด่น5ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ